สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมวีพาเที่ยวกัมพูชาพาพ่อแม่พี่น้องมารับชม เอ่อนี่เออเป็นนานาของผม
យើងទៅដាំយើងនៅប ដោះហ្នឹង
ทั้งหมดเลยครับประมาณ โอ้หลายคนนี่ครับผมเป็นนาข้างเอ่อแฟนผมเองครับผม ผมเอ่อ มาดูเขาผมไม่เคยเห็นเหมือนกันครับผม เอ่อวิธีปลูก ข้าวโพด ข้าวโพดขาวครับผม
ហើយតែធៀបបួនកញ្ចប់ ទេ បានណា
ผมเคยอยู่ไพลินจังหวัดไพลินติดจันทบุรี
បួនកញ្ចប់
แล้วตอนนี้ผมมาอยู่บ้านแฟนแถวเอ่อ
លើដាក់
เอ่อ อะไรนะ จังหวัดโพธิ์สัตแล้วผมมาดูนาผมนี่ กำลังปลูกข้าวโพดอยู่
ពូ
แบบ
ដាំ
มีความสุขครับผม
ដល់ឯង ដាំ ពោត លិចអាចចំណាស់បងទឹកមកលិចទាំងអស់
นี่ นี่ก็เป็นเอ่อ พี่น้องกันทั้งหมดเลยครับผมเป็นญาติกันทั้งหมด นี่ ก็คนนี้กับคนนี้ ไม่ใช่ญาตินะเป็นผัวเมียเขา <laughs> ญาติข้างลูก <laughs> อ๋อนี่ผมเอาถ่ายมือถืออย่างนั้นก็ไม่ค่อยสวยเท่าไรไม่ค่อยชัด แล้วก็นี่ดู งามงาม
អឺថតវាក៏ឌីលមីនេះទៅហើយផ្ទះឲ្យរកគូដីសិន
<coughs> ពោតហ្នឹងបើសិនតែយើងដាំគ្រាប់វិញត្រជាក់អញ្ចេះអត់ដុះទេ
ពាក្យចាស់ដោះតើគាត់វាដីមួយ ដី បាក់
ដីសើ មិនដុះ
ដោះគាត់ដោះបាក់ច្រើនហើយយើងដោះកូនចេះមួយដឹងមួយមិនបាត់អីវា
ដឹងមកមកគុំមួយពាន់មកគុំមួយពាន់
ពាន់
អេ អត់ដល់អីដល់បង
វាទៅប្រាំរយមួយដើម
មួយដើមប្រាំរយ
ផ្លែមួយហើយមកប្រាំរយវាអត់បាត់
ទៅនោះខាំងទៀតចុះ
រាំង មន់ពេក
នំផាន់ពីណាគេ ផនផនមីងមីងឡៃ
ឡៃ
អូ នេះ ផន ណាของผม อืมโอเคอย่างนั้นก็จบคลิปก่อนครับผม ยังไม่สว่างอย่างนั้นเวลาผมถ่ายคลิปไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โอเคบ๊ายบาย